ยุคนี้มิจฉาชีพแพร่ระบาดหนัก อีกทั้งยังมีกลโกงมากมายหลายรูปแบบ ไม่เว้นแม้กระทั่งกับวงการบันเทิง ที่มักจะมีข่าวศิลปินดาราถูกแอบอ้างในกรณีต่างๆ ล่าสุด ไมค์ พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล นักแสดงหนุ่มหล่อสุดฮอตมากความสามารถ ก็เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ถูกมิจฉาชีพแอบอ้างด้วยการนำชื่อสังกัดไปใช้เพื่อหลอกลวงทรัพย์จากเหยื่อที่อย.อาจเป็นนักแสดงและเข้าวงการบันเทิงจนต้องออกมาแถลงการชี้แจงและเตือนภัยแก่สังคมโดยด่วน โดยทางต้นสังกัดของหนุ่ม ไมค์ พิรัชต์อย่างบริษัท เอ็ม ดี เอ จำกัดได้ออกมาโพสต์แถลงการณ์พร้อมแนบภาพหลักฐานประกอบคำชี้แจง ซึ่งเป็นภาพข้อความที่มิจฉาชีพได้ทำการแอบอ้างชื่อต้นสังกัดเพื่อหลอกลวงผู้อื่น ผ่านอินสตาแกรม โดยแถลงการระบุว่าเนื่องจากมีการแอบอ้างชื่อบริษัทและข้อมูลนิติบุคคลของบริษัท เอ็ม ดี เอ จำกัดต้นสังกัดของศิลปิน ไมค์ พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล ไปจัดทำสื่อโฆษณาลักษณะเป็นตัวแทนในการจัดหานักแสดงเด็กเข้าสู่วงการบันเทิง และมีการเรียกรับเงินเข้าข่ายการหลอกลวง และสูญเสียทรัพย์ทางบริษัท ขอชี้แจงให้ทราบว่าข้อมูลที่ได้เผยแพร่ในสื่อออนไลน์ดังกล่าวไม่เป็นความจริง ทางบริษัทไม่ได้ดำเนินธุรกิจในรูปแบบจัดหานักแสดงใดๆเข้าสู่วงการบันเทิงทั้งสิ้น ทางบริษัทขอชี้แจงให้ทราบว่าข้อมูลที่ได้เผยแพร่ไปในสื่อออนไลน์ดังกล่าวไม่เป็นความจริง ทางบริษัทไม่ได้ดำเนินธุรกิจในรูปแบบการจัดหานักแสดงใดๆเข้าสู่วงการบันเทิงทั้งสิ้นทางบริษัท เอ็ม ดี เอ จำกัดเป็นเพียงบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเฉพาะกิจการบริหารศิลปิน ไมค์ พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล ในประเทศไทยเท่านั้น ทั้งนี้บริษัท เอ็ม ดี เอ จำกัดจะดำเนินการทางกฎหมายกับบริษัทตัวแทนหรือบุคคลใดก็ตามที่นำข้อมูลไปทำให้เกิดความเสียหาย ส่งผลกระทบให้เกิดการเสื่อมเสียชื่อเสียงทั้งในส่วนของศิลปินและบริษัทจนถึงที่สุด